รถใหม่วันนี้เราจะปกป้องได้อย่างไร ปัญหาขาวเหลืองซีดหมองเสื่อมสภาพเร็ว กรดด่างสารเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถของเรา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป การเคลือบแก้วเซรามิกแท้พร้อมสารปกป้องที่หนาแน่นช่วยแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ครับ สวัสดีครับผมช่างอูนะครับวันนี้เราก็จะ มาพูดเรื่องปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสีรถนะครับวันนี้คันนี้ก็เป็น BMW นะครับ x วัน นะครับผม ลูกค้าก็จองมาจากพระรามสองนะครับ วันนี้เราจะมาดูพื้นสีก่อนนะครับว่าก่อนเราทำงานวันนี้สีต่างๆเนี่ยเป็นรถป้ายแดงที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ป้ายแดงใหม่ก็จริงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นพวกคราบแมลงคราบมูลนกที่ มาเกาะนะครับบนพื้นสีของตัวรถนี่เห็นไหมครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับเวลาโดนสารเคมีแบบนี้ ก็จะซึมไปตัวเนื้อสีเพราะอะไรครับถึงซึมไปตัวเนื้อสีเพราะว่าไม่มีสารที่ปกป้องตัวสีรถก็ซึมง่ายนะครับก็ซึมง่าย แต่ปัญหาเหล่านี้นะครับ เราจะปกป้องอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะนำรถที่ออกมาจากศูนย์ต่างๆที่เราจะไปขับบนท้องถนนใช้งานต่างๆนะครับแน่นอนอยู่แล้วคุณต้องเจอปัญหามลภาวะต่างๆนะครับพวกยางมะตอยพวกคราบแมลงแน่นอนอยู่แล้วเจออยู่แล้วแต่ทีนี้เรามาเคลือบเซรามิกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการดูแลการปกป้อง การเคลือบเซรามิกคือการเคลือบแข็งนะครับสารเป็น hard coat นะครับเคลือบแข็งการเคลือบแข็งนี่ก็อยู่ได้หลายปีเนาะก็จะปกป้องได้หลายๆปีเลยครับตัวนี้จะช่วยในชะลอต่างๆพวกนี้จะเวลาโดนนี้ต่างๆเนี่ยจะไม่เป็นคราบอย่างนี้จะไม่ฝังเวลาเขาล้างง่ายครับมันก็จะหลุดง่าย การเคลือบไปก็คือเป็นเกราะป้องกันนะครับเกราะป้องกันให้รถของเรามีอายุ นานขึ้นนะครับอยู่กับเรานานๆสีก็จะใหม่ตลอดดูแลง่ายปกป้องง่ายช่วยเราประหยัดเวลาในการดูแลรถด้วยครับเราล้างแป๊บเดียวรถก็เสร็จแล้วครับผม อันนี้ครับแนะนำว่าต้องเป็นการเคลือบแก้วเซรามิกแท้พร้อมสารปกป้องที่หนาแน่นนะครับผมโอเคนะครับผม เราวันนี้ก็จะนำรถไปล้างนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเรารักรถดูแลรถอย่างไรให้ถูกวิธีครับผมและก็ไม่สิ้นเปลืองเวลาในการดูแลรถนะครับผมแนะนำในการเคลือบแก้วเซรามิกครับโอเคครับผมคลิปสั้นๆวันนี้นะครับผมขอบคุณในการรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ